สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูอ้อมอีกครั้งนะคะ กับภาษาพาทีป.1 วันนี้ขึ้นบทที่ 10 กันแล้ว เรื่องเพื่อนรู้ใจ ก่อนอื่นเราก็ไปรู้จักคำนำเรื่องกันก่อนนะคะ ให้เด็กๆ อ่านสะกดตามคุณครูอ้อมค่ะ ปอ อากอปาก ขอ อาวอขาวไม้โทข้าว ขอแอนอแขน คออกอข้อ ปออนอปอนไม้โทป้อน จออะจะ สออิสิ ชอเอาเชาไม้โทเช้า สออายอสายไม้เอกส่าย ดออึงอดึง ยอโอกอโยก นออะกอนัก ยออะงอยัง ดออะนอดัน คอเอะมอเค็ม รอโอสอรส ปอเออดอเปิด สออัวนอสวนไม้เอกส่วน กอลอไอไกล หอนอไอไหน หอลออะบอหลับ ขอเอาเขา รออางอรางไม้เอกร่าง กออายอกาย ร่างกาย ขอแอะงอแข็ง รอแองอแรง แข็งแรง ดออูดอดูด นออำนำไม้โทน้ำ ดูดน้ำ ดออูดอดูด ดออินอดิน ดูดดิน นออนอนอน ตออะตะ คอแองอแคง นอนตะแคง รออูรูไม้โทรู้ จอไอใจ รู้ใจ กรออะกระ พออือพือ กระพือ ขออางอขางไม้โทข้าง หอนออาหนาไม้โทหน้า ข้างหน้า นอเออนอเนิน ดออินอดิน เนินดิน ออะอะหอรออยรอยไม้เอกร่อย อร่อย ชออะกอชัก ชออาชาไม้โทช้า ชักช้า ดออินอดิน ปอโองอโปงไม้เอกโป่ง ดินโป่ง ปรออะประยอโอชอโยด ประโยชน์ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปเข้าสู่เนื้อเรื่องเพื่อนรู้ใจนะคะ ให้เด็กๆอ่านตามคุณครูอ้อมทีละประโยคนะคะ ภูผาตื่นแต่เช้า รีบไปดูเพื่อนช้าง ที่อยู่ในคอก เพื่อนทั้งสองยังไม่ตื่น ใบโบกยืนหลับโยกตัวเบาๆ แต่ใบบัวนอนตะแคง ภูผาหันหลังกลับ จะเดินขึ้นบ้าน เสียงกระดึงแกว่งกระพวนส่าย ใบโบกใบบัวตื่นแล้ว ภูผาเปิดคอก ให้เพื่อนช้างออกมา ภูผาจะพาใบโบกกับใบบัวไปไหน ไปไหนกันนะ ทั้งหมดเดินออกจากหมู่บ้าน ไปทางภูเขา เดินไปไม่ไกลนัก มีเนินดินอยู่ข้างหน้า ใบโบกใบบัว ชูงวงโบกหูแกว่งหาง ส่งเสียงเอิกเอิกแอ๊กแอ๊ก วิ่งไปทันที ภูผารู้ใจเพื่อนรัก พามากินดินโป่ง เพื่อนรักไม่ชักช้า ใช้งวงดูดดินป้อนเข้าปาก อร่อยจัง อร่อยจัง ดินโป่งรสเค็มมีประโยชน์ ทำให้ร่างกายแข็งแรงและโตเร็ว ทั้งสองกินอิ่มแล้ว ใบโบกใช้หัวดันภูผา ส่วนใบบัวดึงแขนภูผา ไปที่เนินดิน เหมือนจะบอกว่า อร่อยอร่อยกินสิกินสิ ภูผาหัวเราะบอกว่าไม่กินไม่กิน คนกินข้าวไม่กินดินโป่ง เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ สนุกไหมคะ เรื่องเพื่อนรู้ใจ สนุกแล้วอย่าลืมอ่านทบทวนบ่อยๆนะคะ อ่านซ้ำย้ำบ่อยๆ จะได้อ่านเก่งอ่านคล่อง แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดแจ้งเตือน กดกระดิ่งไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากคุณครูอ้อม สำหรับวันนี้คุณครูอ้อมต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ